Five, four, three, two, one.
สาคูมะพร้าวอ่อน ส่วนผสม สาคู 1/4 ถ้วย มะพร้าวอ่อน 1 ลูก น้ำตาลทราย 1/2 น้ำเปล่า 2 ถ้วย หัวกะทิ 1 ถ้วย เกลือป่น 1/2 ช้อน วิธีการเตรียมวัตถุดิบ 1. นำเม็ดสาคูใส่กระชอนแล้วเทน้ำลงไปให้ทั่วเม็ดสาคู พอสาคูเปียกน้ำทุกเม็ด แล้วพักเม็ดสาคูไว้ในกระชอน 2. หั่นมะพร้าวอ่อนเป็นเส้น วิธีทำ 1. ตั้งกระทะไฟฟ้าใส่น้ำต้มกับน้ำตาลให้เดือด 2. ใส่เม็ดสาคูลงไปต้ม ส่วนนี้ต้องหมั่นคนจนสุกในลักษณะที่ข้างในยังเป็นสีขาว ข้างนอกใส 3. พอสาคูได้ลักษณะที่ว่าแล้ว เติมน้ำตาลที่เหลือลงไป 4. ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป คนจนส่วนผสมเดือด 5. ใส่หัวกะทิลงไป ปรุงด้วยเกลือ คนให้เข้ากัน พอเดือดแล้วก็ยกลง 6. ตักสาคูใส่ถ้วยเสิร์ฟ แล้วใส่เนื้อมะพร้าวโรยหน้า